สวัสดีจ้ามือเข้าป่าอีกแล้วจ้ะเนาะ วันนี้วันที่สิบหกตุลาแล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่จ้ะแม่เข้าป่าหลังบ้านแล้วแล้วจ้ะเด้อนี่
แม่พอ
กำลังสิขึ้นอีกจ้ะว่า เห็ดเผิ่งหัวแดงๆนี่จ้ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆอันฝนตกของกระยุดเนาะมันก็เลยเปียกแฉะๆอยู่ นี่จ้าเบิ่ง น้อยๆอยู่ โอเคอีแม่สิหาอีกก่อนนั่งตัดขาค่อยหาแล้วจ้ะนะ
แม่ต้องค่อยๆ
ค่อยแค่นี้ดอกหนึงจ้ะกำลังสิขึ้นเบิ่ง ต้องจ้องอีดีด้วยจ้ะเพราะว่า ถ้าของก็ขึ้น ของก็พ่นดินขึ้น เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย นี่จ้ะ ของก็พ่นดินขึ้นจ้ะ ดอกที่สองค่ะ ปิดหูกัน มันกำลังสิขึ้นหรอกคือจ้ะเบิ่ง อันนี้นะสิแม่นเบิ่งจ้ะเบิ่ง ตุปูอยู่ <laughs> แม่ก็เห็นอยู่เด้ เบิ่ง เห็ดผึ้งหวาน น้อยๆอ่อนๆนี่ โอ้ยมือจะขี้ดิน ยอมยอมไม่ขี้ดินจ้ะปิดหูกันจ้ะ อันอันนี้เป็นเห็ดผึ้งคือกัน แต่เป็นเห็ดผึ้งอัน กินได้คือกันจ้ะเบิ่ง โอ้ยมือข่อยคือเป็นแนวนี้บัดที่แต่ขี้ตมจ้ะ กำลังสิขึ้นตุปุติปิจ้ะอีแม่บ่ได้มาหมู่บ้านเนาะ หม่องเก่า เห็ดผึ้งสีแดงค่ะกำลังขึ้นเลย เมื่อนั้นมากับพ่อสองดอกอยู่นี่ วันนี้ก็ขึ้นอีกอ่ะโอ้ อ่อนๆอยู่จ้ะเบิ่ง เนี่ย แต่ว่าหันเปียก <laughs> ฝนตก ดอกที่สี่ค่ะ ปิดหูกัน มันก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่เด้ ตรงยางเมืองสาสา จ้าดอกนึง กำลังจะขึ้น นี่ดอกหนึ่ง จ้ะกำลังจะขึ้นสองดอกเลย อันนี้ใช่หรือเปล่านี่ เล็กๆอันนี้ไม่ไม่เอานะคะ หนึ่ง เนี่ย นี่จ้ะ ใช่หมดเลยเห็ดเพิงอ่ะ หัวสีแดง แม่ก็สิเอาดอกเดียวนี่เนาะ โอ้ อันนี้ไม่เอานะ ปล่อยเขาไว้ก่อนจ้ะเนี่ย สามสี่ดอกเอาดอกเดียวนี่ โอเค อันนี้ก่อน ไม่เอา จ้าพี่เบิ้ง กำลังสิขึ้นน้อยๆอยู่ นี่พ่ออีกแล้วจ้ะนี่ดอกนึง เห็ดผึ้งหวานหัว หัวมืดๆจัง มันก็สิเปียกเพราะว่าฝนเพิ่ง หยุดตกไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้ามา โอ้ยหอย หอยน้อยๆเต็มเลยค่ะ เพิ่งขึ้น ออกงามจ้ะอย่าลืมเบิ่งจ้ะเบิ่ง น่ะอ่อนๆด้วย กินได้จ้ะ แม่ก็สิเก็บเมื่อมันนี่ดอกนึง มันยังอ่อนอยู่ นะ ดอกนึง เพิ่งขึ้น นี่จ้ะ ขึ้นลายเติบอยู่ นี่จ้าดอกนึง กำลังสิขึ้น จริงๆแม่มาดูๆเนาะแต่ว่าหอยกระแทะมันไปอยู่เด้ แต่ว่าก็โอเคอยู่จ้ะ อ่อนๆเลยค่ะอีแม่สิไปตัดขาข้างนอกนะจ๊ะมันมืดมันสิมืดแล้วเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ้าฝนอยากตกก็ได้จ้ะเนาะ แม่สิตัดขาเห็ด จริงมันก็มืดครึมครึมมาแล้วคือมันมืดบ่มีแดดแล้วเนาะ แม่ก็สิตัดขาเห็ดจ้ะ มันยังอ่อนๆอยู่แต่ว่ามันอยากเป็นล่า แข็งแต่ว่าแข็ง บ่มีหนอนนะจ๊ะ โอเคอยู่ ไม่มีหนอนแต่ว่า มันอยากเป็นล่า นี่ก็ขา เพราะว่าฝนมันตกมันแฉะๆแล้วก็มันดินมันเปียกนะจ๊ะนะ แล้วที่นี่ มันก็เลยอัน สกปรก ฝนกระด้งเม็ดปอกๆหน่อยๆ แม่ก็สิไปเล็มออกเทื่อนึงอยู่บ้านนะจ๊ะ สกปรกมากเลย สกปรกนะคะ แต่ว่าไม่มีหนอนเลยค่ะ อ่ะ นี่แม่สิไปล้างอีกเทื่อนึงจ้ะ แบบว่าฝน ตกห้ำหัว มันเป็นลายอะ ฝนตกฝนตกค่ะ โอเคจ้ะอีแม่สิไปตัดที่บ้านนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าฝนตก นะ ตกอ่อนๆ จ้ะดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเนาะโอเคจากได้เห็ดเผิงแล้วก็สิเอาแชมปิญองต่อนี่ล่ะค่ะ ดอกกำลังพอดีพอดีเลยจ้ะพี่น้อง กำลังตุ่มๆแหม เอาไปอัน เอาไปต้มยำ ก็ได้จ้ะเบิ่งกำลังสิขึ้นอีแม่ก็สิบ่เก็บเอาหมดนะจ๊ะเนาะ สิเก็บเอาแต่ดอกที่มันโอเคแล้วก็ค่อยมาเอาใหม่มื้อหน้ามื้ออื่น แต่หันบ่เอามื้อนี้ก็คือมันก็สิ สิบอกว่ามัน มันก็สิอัน เสียเลยมันก็สิบานเลยเนาะจ้ะเนาะอีแม่ก็สิเก็บเอาลูก แชมปิญองนะคะ เคยมาเก็บแล้วเด้รอบหนึ่ง อันนี้มันขึ้นอีก อันนี้ขึ้นรอบสอง ต้องจะเบิ่ง แชมปิญองค่ะ ดอกกำลังพอดีพอดี นะจ๊ะ แชมปิญองนี่นะ แม่ก็สิเก็บเอาหมดเลยล่ะจ้ะ ดอกอ่อนๆเลย นี่จ้ะเบิ่งซุ่มนี่ แม่ก็สิเก็บกองไว้เนาะคุณนะ อันนี้ดอกหนึง แชมปิญองนะคะต้องเบิ่งดีๆมันอยู่ใต้หญ้าดอกกำลังพอดีเลยจ้ะ แชมปิญอง เพิ่นขายในห้างเนาะจ้ะเนาะ ดอกส่ำนี้ก็คือกำลังสิแซ่บๆ เคยมาเก็บแล้วเทื่อนึงแล้วก็อัน เอาไปให้ปู่กับย่า เพิ่นก็เพิ่นก็มักกินเพราะว่ามันกำลังพอดีพอดี โอ้ยโอเค แม่ก็สิบางดอกก็สิเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังตุ่มๆพอดีเลยจ้ะเบิ่ง ข้างในมันสิเป็นสีชมพูจักหน่อยนะ พี่นะ แม่นเบิดแล้วจ้ะเป็นไข่ๆอยู่ ในห้างช่วงนี้ก็ก็ ก็มีอยู่แต่ว่า เก็บแบบธรรมชาติกินก็ดี จ้ะ ออกเป็นกอกอ โอเคจ้ะ สวยๆเลยกำลังพอดีพอดี มาขออีแม่พอย่างขึ้นมา นี่จ้ะคือ มันออกอยู่เดินนี่แล้วจ้ะเดินหญ้าบางเก่าเนี่ยนี่วิวนี่เลย ย่องแล้วจ้ะนะ แต่มันสิดอกใหญ่กว่า ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ออกเป็นกลุ่มๆอ่ะ โอ้ยหลุดแล้วค่ะ เพิ่งขึ้นเบิ่งนี่จ้ะ ข้างในมันออกสีชมพูแบบนี้นะ อยากเปื่อยแล้วอีแม่ก็เสียแต่ดอกมัน มันแบบเน่าแล้วโอเค เก็บเอาแต่ดอกมันก็ได้ ต้องเอานะคะตอนนี้มันยังอ่อนๆเนี่ยอันนี้บ่เอาปล่อยไว้กันอื่นยังมาเก็บ อันนี้จ้าว่า ไงล่ะ โอ้ยคันว่าเอาตอนนี้มันกะ มันกะบ่ค่อยอยากแซ่บ ดอกกำลังพอดี จ้า แชมปิญองใหญ่ ขามันเน่าแหม เบิ่งจ้ะ ซุมนี้ดอกใหญ่จ้ะเบิ่ง จ้าอีแม่สิตัดขามันก่อนเนาะ อีแม่สิถ่ายให้เบิ่งจ้ะเบิ่ง อันนี้ซุมดอกใหญ่หมดเลยนี่ กำลังขึ้น เข้าแถวกันขึ้นเรียงใส่ลายเนี่ย แม่นเบิดได้จ้ะ คืออันนี้ซุมดอกใหญ่เลย คันบ่เก็บมื้อนี้ คือมันก็สิ บานคราวเดียว เบิ่งค่ะ ไข่ใหญ่ๆ ดอกตุ่มๆเลยค่ะ กำลังพอดีพอดี แกง อีหยังว่าพอ โชคดีคักจ้า นั่นน่ะ พวกนั้นจ้าบ้าง อีแม่มาเจอดอกไงมันกำลังสิบานพอดีเบิ่ง กำลังสิขึ้นใหม่ก็มีเพราะว่าฝนตก นะ นะดอกใหญ่ๆ จ้าเบิ่ง ถ้าซื้อในห้างก็แพงนะจ้ะ อันนี้มันพันธุ์นี่พันธุ์ใหญ่เนาะ ขึ้นเองตามธรรมชาติต่างหาก นี่ แบบว่าบ่มีอันสารพิษอีหยัง เบิ่ง แชมปิญองค่ะ ดอกปิลึกปิลัด คันปล่อยให้มันบานก็สิ จิ้มไปซื่อ ดอก ปุอีปิ เนี่ย มันสิเน่าแต่ว่าแต่ดอกมันได้ โอเค อันนี้ก็คือ คันบ่เก็บมันก็สิบานจั่งซี้เนาะจ้ะเบิ่ง บานถิ่มซื่อๆต้องเก็บตอนมันตุ่มๆ นะ ก็สิเก็บตอนมันตุ่มๆ ส่ำนี้โอเค จ้ะ เต็มกระต่ายแม่เลยไปเอาอีก ดอกนึง คือไข่นี่ล่ะจ้ะ ดอกใหญ่มาก โอเค อันนั้นก็คือปล่อยให้เขาเผาไปเลย ก็สิเอาแต่ดอกอ่อนๆ ตุ่มๆนะคะ โอ้ย เห็ดเต็มตะกร้าเลยจ้ะแชมปิญองนะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านตอน หาโมงแลงจ้ะ โอเคแม่ก็สิกลับแล้วจ้ะ